ขึ้นชื่อว่ามะระก็ต้องนึกถึงรสชาติขมๆเลยใช่ไหมล่ะครับที่เพียงแค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกขมไปถึงลำคอเลยทีเดียวแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับทุกคนว่าเจ้าพืชผักชนิดนี้เนี่ยมีประโยชน์ไม่น้อยเลยครับแม้แต่สายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับมะระผลใหญ่ๆอย่างมะระขี้นกนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้มะระขี้นกเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ใช้กันมานานนับพันปีครับในเอเชียแอฟริกาและก็ละตินอเมริกาครับโดยอายุรเวทนะครับจะใช้ผลมะระเนี่ยรักษาเบาหวานโรคตับแล้วก็บรรเทาอาการโรคเกาต์และก็ข้ออักเสบครับถ้าตามตำรายาไทยแล้วนะครับจะใช้ใบมะระในตำรับยาเขียวลดไข้ ส่วนของรากนะครับในตำรับยาเนี่ยแก้เลือดเป็นพิษแล้วก็โรคตับครับในมะระขี้นกนะครับบอกเลยว่ามีสารหลายชนิดครับที่ช่วยต้านเบาหวานแล้วก็มีอีกหลายกลไกที่ออกฤทธิ์ต้านเบาหวานคือจะช่วยเสริมการหลั่งอินซูลินครับจากตับอ่อนลดการสร้างน้ำตาลจากตับเสริมการเผาผลาญน้ำตาลเพิ่มความไวต่ออินซูลินเพิ่มความทนทานต่อกลูโคสนอกจากนี้ครับยังยับยั้งการหลั่งกลูโคสในลำไส้เล็กและยับยั้งเอนไซม์กลูโคไซเดสด้วยนะครับยังมีรายงานอีกนะครับว่ามะระขี้นกเนี่ยสามารถชะลอความผิดปกติของไตการเกิดต้อกระจกการเสื่อมของเส้นประสาทซึ่งเป็นผลมาจากการที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงครับเป็นเวลานานหรือไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติได้ การศึกษาทางคลินิกครับในผู้ป่วยเบาหวานนะครับชนิดที่ไม่พึ่งอินซูลินนะครับในผู้ป่วย 8 คนพบว่าผู้ป่วยทนต่อกลูโคสได้ดีขึ้นครับ ลดระดับน้ำตาลขณะอิ่มและลดความถี่ของการถ่ายปัสสาวะด้วยจึงขอแนะนำครับให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยกินมะระขี้นกเป็นอาหารหรือคั้นน้ำทานเป็นอาหารเสริมอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อช่วยรักษาระดับความดันเลือดให้เป็นปกติและก็ชะลออาการต่างๆที่เป็นผลเสียจากโรคเบาหวานที่เป็นมานานครับนอกจากนี้นะครับมะระขี้นกเนี่ยยังสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้อีกด้วยทำได้ทั้งกินได้ทั้งยอดอ่อนใบอ่อนรวมถึงผลอ่อนครับโดยการนำมาลวกทานกับน้ำพริกก็ได้หรือจะใส่แกงก็ได้อย่างแกงแคหรือแกงคั่วแคก็ได้เช่นกันครับบอกเลยว่าอร่อยอย่างแน่นอน สำหรับข้อแนะนำแล้วก็ข้อควรระวังนะครับการกินมะระขี้นกเนี่ยหรือว่าใช้มะระขี้นกในการรักษาโรคเนี่ยพูดเลยว่าต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์แผนไทยอย่างเคร่งครัดนะครับ2ครับอาการไม่พึงประสงค์ที่อาจพบได้เมื่อกินมะระขี้นกในปริมาณที่มากเกินไปและอาจส่งผลต่อร่างกายในด้านต่างๆได้ดังนี้ครับอาจส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลางอาจทำให้มีอาการมึนงงปวดหัวหรือง่วงซึมได้ครับระบบทางเดินอาหารนะครับอาจเกิดอาการเบื่ออาหารปวดท้องท้องเสียท้องผูกท้องอืดคลื่นไส้อาเจียนระบบผิวหนังครับอาจเกิดผดผื่นคันได้และระบบอื่นๆเนี่ยก็อาจเกิดอาการใจสั่นหรือเพิ่มความอยากอาหารได้ครับเอาเป็นว่าครับควรกินอย่างเหมาะสมจะดีที่สุดไม่ว่าจะสมุนไพรหรืออะไรก็ตามครับกินให้พอเหมาะพอประมาณแล้วถ้าจะกินมะระไม่ให้ขมเนี่ยก็ไม่ยากครับทุกคนแค่ใช้เกลือนะครับที่ทำอาหารนี่แหละเขาเรียกว่าเกลือแกงต้มกับมะระครับเพื่อลดความขมของมะระลงก็จะลดได้เยอะเลยครับเมนูอาหารจากมะระก็จะไม่ใช่ปัญหาของคุณอีกต่อไป ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในทุกๆวันนะครับ อย่าลืมนะพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบ5หมู่ ดื่มน้ำให้เพียงพอครับ เพื่อสุขภาพที่ดีในทุกวัน สวัสดีครับ